ก็ ฝันครั้งที่สี่ก็กราบเรียนพระคุณแม่เล่าให้ท่านฟังว่า ฝันครั้งที่สี่นี้ เป็นครั้งสุดท้ายที่ฝันฝันแปลกประหลาด เพราะว่าฝันว่าไปธุดงค์ตอนนี้ ไปธุดงค์แต่ก็เห็นตัวเองเป็น ไปธุดงค์กับหลวงปู่ไหนก็ไม่รู้ เหมือนไม่เคยเห็นหน้าท่านมาก่อน ไปธุดงค์กลางป่าทึบมีแต่ต้นไม้ใหญ่ เข้าไปในป่าลึกพอดีตกค่ำพระหลวงปู่เลยบอกเอ้า ไปขึ้นไปนอนข้างบนนะ ที่นอนเจ้าอยู่ตรงนั้นข้างบนท่านชี้ไปตรงยอดยอดต้นยางใหญ่ มองขึ้นไปก็เห็นไม้เหมือน ไม้แผ่นปูอยู่สี่ห้าแผ่นท่านบอกนั่นนะคือปีนขึ้นไปนอนตรงนั้นแหละเราบอกเอ้าข้าน้อยจะขึ้นไปได้ยังไง ข้าน้อยไม่เคยปีนป่ายต้นไม้เลยท่านบอกนั่นไงมีไม้ไผ่พาดอยู่ขึ้นไปเลยท่านว่า ก็เหมือนขัดคำสั่งท่านไม่ได้ท่านเหมือนมีอำนาจมาก ก็เลยพยายามไปปีนไม้ไผ่ปีนขึ้นไปยังไงก็ปีนตกลงมาท่านก็ไล่ให้ปีนอีกปีนตกไม้ท่านก็ไล่ปีนอีกไม้ไผ่ลำเดียว ปีนตกปีนตกอย่างนั้นแหละ สุดท้ายท่านก็เลยบอกให้ทิ้งกายให้ทิ้งกายท่านบอกทิ้งกายแล้ว ดีดตัวลอยขึ้นไปมันถึงจะขึ้นได้ท่านก็ร้องอยู่พื้นข้างล่าง แต่ตอนนั้นก็ไม่เข้าใจหรอกที่ท่านบอกให้ทิ้งกายก็มีแต่หลวงปู่ช่วยด้วยช่วยด้วย ข้าน้อยจะตกลงไปข้าน้อยต้องตายแน่ข้าน้อยต้องตายแน่ท่านบอกทิ้งกายทิ้งกายทิ้งกายแล้วดีดตัวขึ้นไป คราวนี้ก็เลยมาคิดโอ้ย มือก็หมดกำลังที่ ห้อยอยู่ไอ้ไม้ไผ่แล้วก็เลยโอ้ยังไงเราก็จะตาย เกิดมา คงคราวนี้เป็นถึงคราวเราต้องตายมาคิดได้ก็เอาก็ทำตามครูบาอาจารย์ท่านบอกเถอะให้ทิ้งกายก็ทิ้ง ทิ้งก็คือต้องตกลงไปตายแหละก็ทำใจเตรียมตัวตายปรากฏ ก็เหมือนดีดตัวขึ้นไปได้บอกอุ้ยทำไมเราไม่ทำตามครูบาอาจารย์ท่านแนะแต่แรกดีดตัวขึ้นมามันเบา มันไม่หนักมันไม่ทรมานเหมือนตอนห้อยตองแต่งอยู่ไม้ไผ่ลำเดียวนั่น ก็มีความรู้สึกว่าสบาย ทีนี้ นั่งอยู่ก็เหมือนเสวยสุขเหมือนสบายที่สุด ทีนี้ก็เลยคิดจะลงไปหาพระหลวงปู่ข้างล่าง ปรากฏลงมาก็ลงมาแบบสบาย ไม่ได้มีไม้ไผ่ไม่อะไรพอคิดจะลงมาก็ลงมาถึงพื้นแล้ว ปรากฏลงมาก็ไม่เห็นตัวเอง จริงๆตัวเองตายแล้วตัวเองไม่รู้ว่าที่ขึ้นไปได้นะมีแต่วิญญาณมีแต่จิตวิญญาณ ก็ไม่เห็นซากของตัวเอง หลวงปู่ก็ไม่รู้หายไปไหนเห็นแต่รูปเหมือนท่านเขาปั้นรูปเหมือนท่านอยู่ในห้องกระจก คนก็เข้าไปกราบไปไหว้เต็มแล้วก็เลยเดินดู เป็นเหมือนโบสถ์เป็นเออเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์เป็นเหมือนเจดีย์เนี่ยมีรูปหลวงปู่ที่พาเราเดินธุดงค์อุ้ย หลวงปู่ก็สิ้นแล้วเหรอหลวงปู่ที่พาเราธุดงค์ก็สิ้นแล้วเหรอก็เข้าไปกราบ แต่แปลกคนก็ไม่เห็น คนก็มองไม่เห็นเราจะเดินเข้าไปพูดไปคุยกับใครก็ไม่มีใครพูดคุยด้วยก็เลยรู้ว่าตัวเองอะตายแล้ว บอกโอ้ยนี่ เราก็ตายแปลว่าเราตายตอนที่เราดีดตัวขึ้นไปนั่นเหรอ แต่ทำไมจิตเราไม่มีความรู้สึกว่าเราตายมีแต่สบาย ก็เลยมาร้องไห้ ร้องไห้สลดใจตัวเองแล้วก็คิดถึงคุณของหลวงปู่ก็เลยตื่นอันนี้ก็เล่าให้ พระคุณแม่ท่านฟังท่านก็บอกอืมก็ฝันดีอยู่นี่ ครูบาอาจารย์บอกให้ทิ้งกายเหรอ เจ้าก็เลยไม่รู้ว่าตอนเจ้าทิ้งน่ะก็คือเจ้าตายจริงๆ แต่ก็ฝันดีอยู่นะไม่เสียชาติเกิดหรอก ท่านก็บอกอย่างนี้ก็เนี่ยคือฝันครั้งที่สี่ ก็เล่าให้ท่านฟังท่านบอกเออพยายามไป จะเห็นเหตุเห็นผลอยู่นะแต่ไปถึงที่ไหนก็ ยังไงก็ แม่ก็ขอให้เจ้าบุกบืนพยายามอย่างน้อยๆให้ได้พระสกิทาคาในชาตินี้นะท่านว่า ถ้าพระสกิทาคาเนี่ยกลับมาเกิดอีกชาติเดียว พระศาสนาเจริญที่ไหนก็จะตามพระศาสนาไปเกิดที่นั่นครูบาอาจารย์ที่จะสอนทำให้หลุดพ้นอยู่ที่ไหน ก็จะได้ไปเกิดในประเทศนั้นประเทศที่มีครูบาอาจารย์ประเทศที่มีศาสนาพุทธรุ่งเรืองนั่นแหละ ท่านก็เมตตาเปยให้ฟังบอก ท่านก็ เคยปฏิบัติมาในอดีตชาติท่านก็ได้พระสกิทาคามาแต่ก่อนที่ท่านจะเมตตาบอกก็นานหลายปีแหละวันนั้นท่านสงสารท่านก็เลยบอก เอ่อเจ้าลองทายสิว่าแม่ ในอดีตชาติแม่ปฏิบัติมาได้พอได้ทำอะไรบ้างไหมท่านก็ถาม ก็เลยตอบท่านไปว่าสงสัยข้าน้อยว่าคุณแม่คงจะได้พระโสดาบันท่านบอกเจ้าพูดเหมือนครูอะไรเลยเนาะครูอะไรก็ว่าแม่ได้พระโสดาบันมาเหมือนกัน พูดเหมือนกันเลยเนาะท่านว่าแล้วท่านก็เลยเมตตาเล่าให้ฟังว่า ถ้าพระสกิทาคาเนี่ย ธรรมเนี่ย จะอยู่ ในจิตในผู้รู้เนี่ย ท่านก็เมตตาเล่าให้คุณธรรมของพระสกิทาคาให้ฟัง แล้วท่านก็เมตตาเล่าตอนท่านเด็กๆว่าเออเวลามีอะไรขึ้นมาจิตของท่านเนี่ยจะหมุน หมุนติ้วติ้วติ้วแล้วก็ส่งธรรมความจริงออกมาท่านบอกอันนี้เป็นคุณสมบัติของพระสกิทาคา ตอนนั้นก็ท่านเมตตาก็เลยบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นคุณแม่อดีตชาติคุณแม่ก็ได้พระสกิทาคามาสิ ท่านเลยบอกใช่แม่ได้พระสกิทาคามา แม่มาเกิดเนี่ยมาตามสายบุญรู้ว่าพระหลวงตาจะโปรดแม่ได้ นี่แหละแม่ถึงให้พรเจ้าเวลาเจ้าทำอะไรกับแม่เนี่ยแม่ถึงให้พรเจ้าว่ายังไงก็สาธุให้เจ้าได้ถึงพระสกิทาคา จะได้เกิดมาเจ็บมาปวดมาทุกข์อีกชาติเดียวเกิดมาพระศาสนาเจริญที่ไหนมีครูบาอาจารย์ที่จะสอนธรรมจนเจ้าหลุดพ้นที่ไหนจะตามท่านไปเกิดที่นั่น เกิดมาทุกข์อีกชาติเดียวมาเจ็บมาปวดอีกชาติเดียวชาติเดียวเท่านั้นแต่ถ้าพระโสดาบันนี่ยังได้หลายชาติ บุญอะไรที่เจ้าทำกับแม่ดูแลภาคเพียรแม่ปฏิบัติแม่เนี่ยแม่ก็ขอให้เจ้าได้ถึงอย่างน้อยๆก็ให้เจ้าได้พระสกิทาคานะ ทุกยากอะไรกับแม่มาแม่ก็ขอให้บุญกุศลนั้นน่ะหนุนเนื่องเชิดชูให้เจ้าถึงพระสกิทาคากลับมาเกิดอีกแค่ชาติเดียวนะท่านก็ว่าอย่างนี้ ก็บอกสาธุพระโสดาบันข้าน้อยก็จะถึงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าง่ายๆ ข้าน้อยไม่เห็นวี่เห็นแววเลยมองไปทางไหนก็มืดหมดก็กราบเรียนท่านท่านก็บอกอืมทำไปทำไป ฝันก็ฝันดีอยู่เป็นมงคลอยู่ท่านก็ว่าแต่ของแม่ฝันนี่ โอ้ยแม่ฝันนี่อัศจรรย์แหละท่านก็เล่าให้ฟังพระพุทธเจ้าพระสมณโคดมพระสมณโคดมแหละมาตู้พระไตรปิฎก แม่ก็ไปเปิดได้ พระพุทธเจ้าท่านก็บอกแม่ว่า แบกว่ายตามเรามาจะถึงเนี่ย แต่ของเจ้านี่ ไม่เหมือนแม่เนาะครั้งที่สี่เนี่ยแต่ของแม่เนี่ยอย่างนี้เลยท่านก็ว่าอย่างนี้อย่างว่าแหละแม่ก็บำเพ็ญเพียรมามีชาติหนึ่งอ่ะ มี แม่ลำลึกย้อนหลังไปมีมีแม่บำเพ็ญเพียรมาถือถือถือเพศพรหมจรรย์มาแปดหมื่นชาติท่านว่า แปดหมื่นชาติที่แม่ถือศีลแปดแล้วก็ปฏิบัติภาวนามา มันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ง่ายๆนะนางจุ๋มกว่าแม่จะมาถึง จะมาถึงชาตินี้ท่านว่าแปดหมื่นชาตินะที่แม่บำเพ็ญเพียรมา ถือศีลปฏิบัติถือศีลแปดปฏิบัติพรหมจรรย์มาเนี่ยแปดหมื่นชาติ แม่ก็ได้ทำมาถึงพระสกิทาคาเกิดชาตินี้แม่ก็ไม่ได้สงสัยเป็นชาติสุดท้ายของแม่ท่านก็บอกนี้ ตอนนั้นท่านก็เล่าให้ฟังโอ้ย ข้าน้อยก็ยังไม่รู้ว่าอดีตชาตินี่ เพิ่งชาตินี้ชาติแรกหรือเปล่าเริ่มมันบำเพ็ญนี่คุณแม่ทำมาตั้งแปดหมื่นชาติแล้วข้าน้อยยังไปเกิดไปตายอีก เป็นแสนชาตินี่จะได้เหมือนคุณแม่ไหมก็เล่าก็พูดกับท่านด้วยความท้อใจท่านบอกไม่หรอกก็มีนิสัยมาอยู่ทางนั้นพระหลวงตาจะเมตตาเหรอ แม่ก็ไม่เคยได้ยินนะที่พระหลวงตาจะดึงใครเข้ามาเจ้าก็ต้องทาปากทาตามาขนาดนั้นท่านก็ยังดึงเข้ามา พระหลวงตาเมตตาขนาดนี้ก็ต้องมีอะไรท่านก็ บอกอย่างนี้ก็มีกำลังใจ อยู่ต่อมาต่อมาต่อมา ท่านก็ถากเอาแหละถากเอาตีเอาฟาดเอาเคาะให้หลุดให้ล่วงสารพัดเราก็ไม่รู้หรอก กลอุบายของครูบาอาจารย์ที่จะเคาะกิเลสตีกิเลสฆ่ากิเลสช่วยเรา เราก็ต้องสู้ท่านทั้งอะไรสารพัดคือไม่รู้ทันท่านแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ ที่ที่ท่านคงสงสารเวทนาเพราะว่าเป็นคนเป็นคนซื่อแล้วก็ มีจิตใจที่เคารพศรัทธาในตัวท่านเชื่อมั่นในตัวท่านท่านบอกอะไรถึงจะไม่ชอบใจไม่อะไรก็ยอมทำตามท่านหมดเชื่อฟังท่านหมดแม้จะฝืนใจตัวเองสู้กับท่านบ้างอะไรสุดท้ายก็ทำตามท่านหมด มาช่วงหลังที่ท่านสำเร็จธรรมแล้ว ได้กลับมาปฏิบัติภาคเพียรท่านอีกปีปีพศสามสิบ